สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 14 เดือน 9 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร ชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ แต่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำบ้านถุงเงินนะคะ พี่ๆใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ลองเปลี่ยนที่เสี่ยงโชคดูนะคะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ กับบ้านถุงเงินนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับฮานอยนะคะโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เน้นนะคะมี 6 คู่นะคะพี่ๆเนาะ เน้นไปที่ 40 48 นะคะ แล้วก็ 49 08 98 นะคะ แล้วก็ 64 กันนะคะ กันไปที่ 47 96 แล้วก็ 06 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ เน้นไปที่ 40 48 49 นะคะ 808 นะคะ 98 64 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 4 นะคะ วันนี้ท่านใดชอบก็ลองนำไป เสี่ยงโชคดูนะคะเผื่อเฮงเผื่อปังเนาะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาแก้มือเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ แนวทางในวันนี้อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาในตัวไหนนะคะ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ ลองเสี่ยงโชคดู ลองสอบถามดูได้นะคะ กับบ้านเสี่ยงโชคนะคะ บ้านถุงเงินนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะคะพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงน้องแอดกลับขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ๆน้องก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ